คลิปนี้เป็นการใส่ลูกปืน ลูกปืนบักนัด อ่า เอาอะไรอ่ะเธอเธอก็ เดี๋ยวก็ไอเทม ใส่ลูกเกลียว เกลียวมันหมุนตรงนี้อ่าหมุนตรงนี้ ตั้งให้ตรงรู นอนหนึ่ง สอง สาม ไหลไปเรื่อยๆจนกว่าจะพ้นรูนี้ นั่น นะไปแล้ว ก็ อืม เรื่อยๆง่าย ลายทำไมลูกปืนอ่ะ
อืม
ใครลูกปืนที่เขาบอก เยอะแยะ
เดี๋ยวยิงให้
ใส่ข้างเดียว ใส่จนกว่าจะออกรูดิ อืม นั่น นั่นนั่น
อะไรว่ารูน้อยเดียวก็ยัดเอายัดเอาลูกปืนเป็นร้อย
อืม ไอเนี้ย ฟอร์ดเฟสต้าทำเงี้ย เหมือนนี่เลย เนี่ยอาการมาลูกปืนเลยกล้ามปูคัดอะฟอร์ดเฟสต้า แต่ว่าไอตัวหล่อจะนัดมันเป็นพลาสติก
อืม
พลาสติกเจอลูกปืนเจอแรงบิดเข้าไปมอเตอร์จะเหลือเลย แต่ก็ขัดแล้วครับเหล็กยังไม่อยู่เลย
เด็กยังแตกเลย
เออ ทำไปได้นะสุดเกียวแล้วสุดเกียวทำไง เกียวหมุนขึ้น หมุนขึ้นแล้วลองก่อน นั่นนะ เอาละ อีกเดี๋ยวเดี๋ยวรอ กว่าจะหมด กว่าจะขึ้นโผล่รูนี้ พอโผล่รูนี้ก็ใส่รอจะนัดลูกปืนก็คาอยู่รอจะนัดอยู่แล้ว ไหลเข้าไปโอ้ มันพอไหมวะ ได้เลย โอ้ร้อนวันนี้ หาเล่นน้ำ หาปลานี่มาโผล่นี้ได้ไหมโผล่ละโผล่ละ อ่า ตอนนี้โผล่แล้ว อ่า พอไหมเหลือเหลือลูกเลย
เหลือเป็นสิบ
โอ้โหขาดเยอะเลย ร่องกลางยังไม่เข้าเลย มันต้องมีร่องกลางอีกนะ
อืม
ไม่พอ
ต้องกองนะ
เนี่ยตรงเนี้ยท่อนเนี้ยท่อนนี้ไปหาเนี่ย
อืม
นี่ท่อนเราลิ้น
อ๋อ
อ่า
โอ้สอง
อืม เอาละ อันนี้เต็ม เห็นไหม ปึ๊บ เต็ม อืมเดี๋ยวออกมาทางนี้ออกไม่ได้ ห้ามมาห้ามมา อ้าว เต็ม เต็มไปหนึ่งหลอดแล้ว เต็มหนึ่ง ใส่ไปก่อน โอ้
ได้ได้ได้
พอ เลื่อนเลื่อน เลื่อนเลื่อนเอาไปเลื่อนเลื่อน อ่า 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 ไม่กลัว ไม่กลัวรุด อ่านี่ ใส่ที่ ให้มันออกฝั่งนี้ หมดพอดี ลำลายเปิดเรื่องวัน
เพื่อ
เอาไปเปิดแถวนอก ลำลายเปิดเรื่องวัน ปืนเปิดกลางคืนนะ
คือไปมีแต่กลางคืนเลย
ดูไปกลางคืน ไม่พอว่ะ
นะ
ไม่พอ
เออนั่นแหละยังอยู่เพิ่งเอาออกมาสองลูกเอง เพิ่งเอาออกมาสองลูก
เอามาอีกเอามาอีกล็อกปั๊บก่อนปั๊บก่อน ไม่พอเราแสดงว่าเรากลางมันจะใส่ที่ดังแก้งแก้งเลย
stop ตัวไหนวะ stop stop ตัวไหน
ตัวกลางกดทีเดียว อืม อืม อืมเฮ้ยไม่พอ
บิดข้างๆนั่นแหละเออนะได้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 ข้างบิดข้างนะ เออนั่นแหละบิดอย่างนั้นแหละเออจับได้เออจับได้สติ
ปัญหามันข่าวอีกเนาะ ลูกปืนจะทิ้งไม่ประโยชน์ ดีนะเกือบเอาไปยิงนกหมดแล้ว
โอ้โหทำไมเราไปยิงโอ้จะซื้อเอาวะลูกเดียว เออ
ทำระเบิดไง
อ๋อเออ
ตุ่มเดี๋ยวตายยกฝูงอ่ะ เมื่อถ้าคนจับด้วยนกนกตายหมดเลย ผมจะแตกก่อนเด้อ โอ้โหหมดแล้วอ่ะ มาแล้วเออพอดีพอพอแล้ว อืม
ดาตายตัวเดียว
อืม
ตายผิดไหม
ปึ๊บเลยอ่ะ โอ้มันหายไม่ใช่น้อยอ่ะหายไปตกยี่สิบลูกเลย
อืม
นี่ไง
อย่าเข้าเด้ออย่าเข้า เออถ้าอย่าเข้าเราไปชั่วนะ เพราะอะไรรู้ไหมถ้าไม่เข้าอ่ะเกินลูกนึง
ไม่เต็ม ไม่เกินมันไม่ตรง
เออ เออ
ไม่ใส่ไม่ตรง
<laughs> นึกว่าถ้าไม่เข้าดีจังเลยบอกทำไม
อืม
ได้เหลือลูกนึงใช่ไหม
ฝั่งนี้ยังมีโอ้โหฝั่งนี้มามาเลยไม่กลัวเกิน อืม อืม แล้วแล้วมันก็หมุยตู้
เต็มหรือเปล่าไม่รู้ขาดก็ยังดีขาดน้อยทั้งหมดว่าว่า
โอ้หา หาหาใส่ขนาดนี้ขายกันได้เลยเดี๋ยวยืดกับตัวลองลอง test test เอาเขาเนี่ยหมุนเบิ้งเขาเนี่ยหมุนนี่ โอ้ขนาดใส่ไปตั้งยี่สิบลูกนี่เฮ้ย ปากอ่าหลุดได้ ไม่ขัดเลยโอเคจบ อ่า ปึ๊บโอเค น่ะมันยังก็แก๊กอยู่เลยใช่ไหมขนาดใส่ไปยี่สิบลูกนี่
อืม อืม
มันต้องเต็มร่องกลางก็ต้องมีด้วยไม่ไม่มีมี มันก็เกิดช่องว่างเนี่ยเนี่ย โอ้โหยี่สิบลูกยังยังแง่งแง่งอยู่เลย นะ นี่มันต้องลองขึ้นเบิร์ดอย่างงี้ เออนี่วิธีการใส่ง่ายๆแค่นี้กระปุกเหมือนกันหมดรถเจ็บกระซัง อ่า เบิร์ดเบิร์ดอ่ะ
ดูดูมาดูข้างบนมาดูข้างบนมันก็เต็มเต็มอยู่
เต็มไหม อ่าแต่ร่องกลางที่มันดังมันดังร่องกลางไม่เต็มที่คดเปล่าวะ
เมื่อกี้มันลอย
เนี่ย
กดไว้
นี่เทคนิคการใส่จบ เอาที่การใส่กระปุก ตั้งอันนี้ให้กลางนี่มันจะอยู่กลางนี้ต้องนับเฟืองให้เท่ากันอย่างนี้เวลาใส่ปั๊บนี้ เอ่อเราต้องอยู่กลาง
เอาอะไรใส่ก่อน
อ่าฮะ
เอาอะไร
เอาเอานี่ใส่ก่อน
เออ
อันนี้ดันที่หลังตานี้อันนี้ใส่ก่อนตรงนี้ใส่ไม่เข้า
เออโอเคยังพอยัง
โอเคจบ จบแล้ว